ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขและมีกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนกลางวันอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้นเองมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนทำให้กระต่ายตัวนี้ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อกี้มันเสียงอะไรทำไมน่ากลัวจังต้องเกิดแผ่นดินไหวหรือฟ้าถล่มแน่ๆต้องรีบไปบอกให้ทุกคนรู้ตัว เดี๋ยวจะหนีกันไม่ทัน เมื่อกระต่ายตัวอื่นๆเห็นว่ากระต่ายตัวนี้วิ่งมาหน้าตาตื่นจึงตะโกนถาม เจ้าวิ่งหนีอะไรมา ทำไมถึงได้รีบร้อนขนาดนั้น เมื่อกี้ตอนที่ข้านอนหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าวข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่มก็เลยรีบมาบอกทุกคน พวกเรารีบหนีกันเถอะ เจ้ากระต่ายตื่นตูมรีบอธิบายให้ฝูงกระต่ายฟังด้วยเสียงสั่นเครือ จากนั้นฝูงกระต่ายนับร้อยก็รีบวิ่งตามมันไปด้วยความตื่นกลัวพร้อมช่วยกันตะโกนตลอดทางว่า ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่ม รีบหนีเร็วทุกคน เหล่าสัตว์ป่านานาชนิดได้ยินเช่นนั้นก็พากันวิ่งหนีตามกระต่ายฝูงนี้ไปจนพบราชสีห์เจ้าป่าเห็นสัตว์วิ่งมาดังนั้นจึงถามว่า พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรมา ทำไมถึงได้รีบร้อนกันขนาดนี้ แล้วพวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าฟ้าถล่ม ราชสีห์ถามกลับด้วยความสงสัย ไหนเจ้าลองพาข้าไปดูหน่อยสิว่าเจ้าได้ยินเสียงนั้นมาจากตรงไหน ราชสีห์ผู้กล้าหาญเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง เจ้ากระต่ายจึงรีบพาราชสีห์ไปดูบริเวณที่เกิดเสียงฟ้าถล่ม ตรงใต้ต้นมะพร้าวนั่นไงท่านที่ข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม กระต่ายเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว เมื่อได้ยินเช่นนั้นราชสีห์ก็เดินเข้าไปอย่างกล้าหาญแล้วจึงใช้เท้าอันแข็งแรงเขย่าต้นมันพร้าวจนลูกมะพร้าวร่วงลงมาเสียงดัง ใช่เสียงแบบนี้หรือเปล่าที่เจ้าได้ยิน ราชสีห์เอ่ยถามเจ้ากระต่าย ใช่เลยท่าน เสียงแบบนี้แหละที่ข้าได้ยิน กระต่ายตอบพร้อมเกาหัวตัวเองด้วยความเขินอาย เสียงฟ้าถล่มที่เจ้าได้ยินเป็นเสียงของลูกมะพร้าวที่ตกกระทบพื้นยังไงล่ะ คราวหน้าคราวหลังหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเจ้าควรหาสาเหตุก่อนว่าเสียงนั้นมาจากอะไรไม่ควรโวยวายตื่นตูมจนทำให้คนอื่นตื่นตกใจตามไปด้วย ราชสีห์สอนกระต่ายด้วยความเป็นห่วง ต่อไปข้าจะไม่ตื่นตูมแบบนี้อีกแล้ว กระต่ายพูดพร้อมก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด จากนั้นราชสีห์จึงนำความจริงกลับมาบอกเหล่าสัตว์ทั้งหลายและแยกย้ายกันกลับไปยังถิ่นที่พักเดิมของตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อนอย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่